إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله. ขอความสันติสุขความเมตตากรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมละหมาดจุมอะห์ ในวันนี้ณที่แห่งนี้ ฮัมดุลิลละห์ ด้วยกับความเมตตาด้วยกับความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาให้เราทุกคน ได้มีชีวิตอยู่ ในการเคารพสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ฉะนั้นเราเองในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีสิ่งใดจะเป็นสิ่งที่สมควรยิ่งไปกว่าการที่เราจะอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลากุลลิฮานในทุกๆสภาพในทุกๆช่วงขณะในชีวิตของเรานั่นเอง แน่นอนพี่น้อง เราเองในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ที่จะเป็นเสบียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นใครก็ตามที่เขาดำรงชีวิตอยู่ด้วยกับความมุ่งมั่นพยายามในการที่จะยำเกรงเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกขณะในชีวิตเนี่ย เขาเองจะได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าจะมีบางครั้งบางทีที่เขาอาจจะพลั้งพลาดในการทำสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เขานึกคิดได้เขาก็จะหวนกลับมาสู่การ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลรอฮีมอัลกอฟูรอัตตะวาบพระองค์จะอภัยและพระองค์ก็จะทรงเมตตาบุคคลเหล่านั้นที่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ แน่นอนพี่น้องจากอายะหนึ่งที่เราได้อ่านให้กับพี่น้องได้รับฟังเมื่อสักครู่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราทุกคนฟะมันกานะยรจูลิกออะร็อบบิฮิ อัลลอฮฺกล่าวว่าและใครก็ตามที่เขาหวังอยากที่จะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงอยากที่จะพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์อยากที่จะไปพบกับอัลลอฮฺเพื่อหวังการตอบแทนของเขาในอาคิเราะห์ อัลลอฮฺบอกว่าฟัลยะมัลอามัลันศอลิฮาดังนั้นเขาเองจงปฏิบัติอามัลอัศศอลิฮ์การงานที่มันดีงามวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดาและอย่าได้ตั้งภาคีนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเทียบเคียงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นคุตบะห์ในวันนี้นะพี่น้อง เรามาอยู่ในเรียกว่าศุกร์แรก ของปีพุทธศักราชหรือว่าคริสตศักราชใหม่เนี่ยพี่น้องเราเองไม่ได้มีสิ่งอื่นใดที่เราจะต้องทำเป็นการพิเศษไม่มีรูปแบบใดๆจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราจะต้องมานึกคิดว่าเราจะต้องทำเป็นการพิเศษเพื่อต้อนรับในวันใหม่ๆหรือว่าปีใหม่ๆแบบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดคุยกับเราในวันนี้เนี่ย นั่นก็คือการที่เราเองเริ่มต้นในวันใดก็ตามบนหน้าดุนยานี่เนี่ยเราตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่เราจะต้องนึกถึงนั่นคือการที่เรารู้ว่าเป้าหมายที่เกิดมาบนชีวิตเนี่ยเพื่ออะไร เรารู้ดีว่าอัลลอฮ์กล่าวกับเราเนี่ยพี่น้องที่เราฟังกันเป็นประจำว่ามาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดูนอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างเรามนุษย์และยินเนี่ยมาเพื่ออะไรอื่นใดเลยนอกจากมาเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นในคุตบะห์วันนี้อยากที่จะให้เราได้เริ่มต้นวันใหม่ๆของเราทุกวันเนี่ยด้วยกับการนึกคิดว่าเราเกิดมาบนหน้าดุนยานี้เพื่อแสวงหาความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เวลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีเนี่ยในทุกๆวันเท่ากันแต่อายุขัยของเราแต่ละคนเนี่ยที่เรียกว่าอาจันเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันแต่เรามีทุกวันเท่ากัน ฉะนั้นทุกวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาในชีวิตเนี่ย แน่นอนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาโดยรู้ว่าแต่ละคนเพียงพอในการที่จะให้เวลาเหล่านั้นไปในการที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอพอพระทัยและไปสู่สวนสวรรค์ของพระองค์ ฉะนั้นอยากที่จะพูดคุยกับพี่น้องในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอก ถึงความสำคัญและความดีงามต่างๆเนี่ย ของการปฏิบัติคุณงามความดีหรือว่าอามันอัศซอลิฮ์นั่นเองประการที่หนึ่งเลยเนี่ยพี่น้องที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรา ว่าการปฏิบัติคุณงามความดีเนี่ย มันคือสิ่งที่เป็นกำไร เป็นสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ย ผลบุญที่เราจะได้รับเนี่ยมันไม่ใช่เท่าเดียวกับสิ่งที่เราทำแต่สิ่งต่างๆที่เราทำบนหน้าดุนยาเนี่ยพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างเราทำแล้วเนี่ยมันก็เท่าทุน หลายสิ่งหลายอย่างเราทำแล้วบางอย่างก็ขาดทุนด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่เราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกว่าการดีงามความดีงามเนี่ยอามันอัศซอและห์ไม่ว่าจะเป็นความดีงามที่เราทำเพื่อตัวของเราเองสิทธิของตัวเราการละหมาดไม่ได้ส่งผลกับคนอื่นมันคือตัวของเราคนเดียวการถือศีลอดการซิกรุลลอฮ์ต่างๆนานาเหล่านี้มันคือสิ่งที่เป็นอามันซอและห์ที่มันส่งผลกับตัวเราหรือไม่ว่าจะเป็นความดีงามที่เราทำแล้วส่งผลกับคนอื่นเช่นการช่วยเหลือคนอื่น การแนะนำตักเตือนกัน การบอกกล่าวในเรื่องราวของศาสนา หรือว่าการช่วยเหลือไม่ว่าจะทางใดก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความดีงามเช่นเดียวกันหรือความดีงามที่เรียกว่าเป็นการยับยั้งห้ามปรามตัวเองหรือว่ายับยั้งคนอื่นจากความผิดในการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็เรียกว่าเป็นความดีงามเช่นเดียวกันฉะนั้นไม่ว่าจะความดีงามใดก็ตามเนี่ยมันคือผลกำไรที่เราจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺกล่าวนะพี่น้องว่าอินนัลลซีนยัตลูนะกีตาบัลลอฮ์ แท้จริงบรรดาผู้ซึ่งที่เขาอ่านดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ่านอัลกุรอาน วะอะกอมุสศอลาและดำรงการละหมาด บรรดานักวิชาการบอกนะพี่น้องว่า อายะตรงนี้เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าให้เราอ่านอัลกุรอานอ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้เราทำการละหมาดแสดงว่าอะไรพี่น้องแสดงว่าการอ่านอัลกุรอานเนี่ยมันไม่ได้เพียงการที่เราอ่านเพียงเท่านั้น ไม่ได้เพียงแค่การที่เราอ่านและหวังผลบุญจากการตอบแทนในทุกๆตัวอักษรที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เท่านั้น แต่เป้าหมายของการที่เราอ่านอัลกุรอานเนี่ยเพื่อจะนำไปสู่การปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ว่ามันอยู่ในอัลกุรอานยัตลูนะกีตาบัลลอฮ์อ่านอัลกุรอานวะอะกอมุสศอลา ดำรงการละหมาดอ่านอัลกุรอานแล้วไม่เพียงพอดำรงการละหมาดแต่หลายๆคนพี่น้องอาจจะมีนะอ่านอัลกุรอานแต่ความดีงามมากมายละทิ้งการฝ่าฝืนต่างๆนานาปฏิบัติในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นแสดงว่าอัลกุรอาน สำหรับเขาเนี่ยมันไม่สามารถช่วยเหลือสิ่งใดกับเขาได้เลย อัลลอฮ์กล่าวต่อว่าอันฟะกูมิมมารอซักนาฮุมและพวกเขาเหล่านั้นก็จ่าย ทรัพย์สินไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยประทานให้กับพวกเขาซิรวะอาลานียะห์ไม่ว่าจะจ่ายในที่ลับหรือว่าที่เปิดเผย ยารจูนะติจารตันลันตะบูร ซึ่งพวกเขาหวังในการค้าที่จะไม่มีวันขาดทุน นั่นคือการค้ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลียุวัฟฟิยะฮุมอุจูเราะฮุมอัลลอฮ์กล่าวอายะห์ต่อมาว่า และพวกเขาเหล่านั้นที่ปฏิบัติเช่นนี้เนี่ยอัลลอฮ์จะตอบแทนให้กับพวกเขาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ในผลบุญที่พวกเขาจะได้รับวายาซีดะฮุมมินฟัฎลิฮ์และพระองค์ก็จะเพิ่มพูนให้กับเขาในความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ แสดงว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราตรงนี้เนี่ยใครก็ตามที่อ่านอัลกุรอานและปฏิบัติสิ่งที่มีในอัลกุรอานปฏิบัติความดีงามอามันอัศซอและห์เนี่ยแสดงว่าเขาจะได้รับสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้กับเขาอย่างครบถ้วน และได้รับมากกว่าสิ่งที่เขาได้กระทำด้วยซ้ำอินนะฮูกอฟูลุนชะกูรเพราะอัลลอฮ์เนี่ยคือผู้ที่อภัยและผู้ทรง ตอบแทนในสิ่งที่พระองค์ทรงให้อย่างมากมายนั่นเองพี่น้องนี่คือสิ่งที่เราเองเนี่ยพี่น้องจะต้องนึกคิด ว่ามันคือความสำคัญของการปฏิบัติสิ่งที่ดีงามฉะนั้นเราอยู่บนหน้าดุนยานี้เนี่ย เราอยู่ในโลกแห่งการที่เราจะต้องเตรียมตัวสู่อาคิเราะห์อยู่ในโลกแห่งการที่เรายังมีความสามารถในการปฏิบัติสิ่งที่ดีงามได้อย่างมากมายฉะนั้นก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องขวนขวายในสิ่งต่างๆเหล่านั้นประการต่อมาพี่น้องการปฏิบัติสิ่งที่ดีงามเนี่ย มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงความผิดที่เราเคยกระทำเนี่ย ให้มันเป็นความดีแทนได้ความผิดใดๆก็ตามที่เราจะทำไว้เนี่ย ถ้าเราทำความดีติดตามมาเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปลี่ยนแปลงความผิดเหล่านั้นให้กับกลายเป็นความดีที่เรากระทำนั่นเองอัลลอฮฺกล่าวนะพี่น้องอิลลามันตาบะวะอามะนะ เว้นแต่บรรดาผู้ซึ่งที่เขากลับเนื้อกลับตัว อายะตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺกล่าวหลังจากที่พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงห้ามในความผิดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความผิดที่เป็นการเข่นฆ่าผู้อื่นโดยไร้ซึ่งความถูกต้อง หรือไม่ว่าจะเป็นการทำซีนาหรือไม่ว่าจะเป็นความผิดใดๆก็ตามที่เป็นการละเมิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับการลงโทษในอาคิเราะห์ อิลลามันตาบะนอกจากคนที่กลับเนื้อกลับตัววะอามะนะและศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอามิละซอลิฮัน และปฏิบัติสิ่งที่ดีงามฟะอูลาอิกะยุบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติฮิมฮะซะนาต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปลี่ยนแปลงความผิดของเขาเหล่านั้นเนี่ยให้กับกลายเป็นความดีในบัญชีของเขาวะกานัลลอฮุกอฟูรรอฮีมา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ทรงอภัยยิ่งและผู้ทรงเมตตา ฉะนั้นพี่น้องเราทุกคนในวันนี้ไม่มีใครปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีความผิด และแน่นอนว่าเมื่อเรามีความผิดเนี่ยเรากลับเนื้อกลับตัวแล้วและสิ่งหนึ่งที่จะเป็นสิ่งที่ดีงามคือการที่เราทำความดีงามเนี่ยสะสมเพิ่มเติมไปในบัญชีของเราความดีงามเหล่านั้นมันก็จะไปเปลี่ยนแปลงความผิดต่างๆในบัญชีของเราให้กับการเป็นความดีงามในบัญชีณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง อีกประการหนึ่งพี่น้อง ความดีงามเนี่ยอัลอามัลอัศศอลิฮ์เนี่ย คือสิ่งที่จะทำให้เราได้รับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ อัลลอฮฺกล่าวฟะมัน ฟะอัมมามันตาบะ และใครก็ตามเนี่ยที่เขากลับเนื้อกลับตัววะอามะนะและศรัทธาวะอามิละซอลิฮาและปฏิบัติสิ่งที่ดีงามฟะอาซาอิยะกูนะมินัลมุฟลิฮีน อัลลอฮฺบอกว่าหวังว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ และชัยชนะที่อัลลอฮฺกล่าวณที่แห่งนี้ไม่ใช่ชัยชนะเพียงแค่ดุนยา แต่มันคือชัยชนะที่เราหวังกันนั่นก็คือชัยชนะทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ที่เราจะอยู่ตลอดกาลนั่นเอง ประการต่อมาพี่น้อง การปฏิบัติสิ่งที่ดีงามจะทำให้เราได้รับความสุข ความสุข ในดุนยานี้เนี่ยที่เราทุกคนหวังกันเหลือเกินว่าเราแสวงหาทรัพย์สินต่างๆมากมายเราแสวงหาสิ่งที่เราต้องการมากมายเนี่ย บนหน้าดุนยานี้เนี่ยสุดท้ายปลายทางสิ่งที่เราหวังทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ย เราหวังเพื่อที่จะทำให้เรามีความสุขบนหน้าดุนยานี้ ฉะนั้นคำตอบของมันเนี่ยอัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่าถ้าเราอยากมีความสุขบนหน้าดุนยานี้เนี่ยคือการที่เราจะต้องขวนขวายทุ่มเท ในการปฏิบัติอามัลอัศซอและการงานที่ดีงามอัลลอฮ์บอกว่ามันอามิละซอลิฮันมินซักรินอาอุนซาใครก็ตามที่เขาปฏิบัติ ความดีงามเนี่ยไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงวะฮุวะมุมินุน และเงื่อนไขของมันคือปฏิบัติแล้วเขาจะต้องเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงเนี่ย ต่อให้เขาจะปฏิบัติสิ่งที่ดีงามมากมายเพียงใดก็ตามมันไม่ได้มีประโยชน์กับเขาเลยในอาคิเราะห์ อัลลอฮ์บอกใครปฏิบัติสิ่งที่ดีงามและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะฮ์ เราเนี่ยหมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เขาเองมีชีวิต ที่ดีงามบนหน้าดุนยานี้มีชีวิตที่ดีงามบนหน้าดุนยานี้ยังไม่เพียงพอวะลานัจซียันนะฮุมอัจรอฮุมบิอัฮซะนิมากานูยะอ์มะลูน และเราเองก็จะตอบแทนให้กับพวกเขา มากมายกว่าสิ่งที่พวกเขาได้ขวนขวายไว้บนหน้าดุนยานี้ นั่นคือสิ่งที่เป็นผลการตอบแทนเป็นสิ่งที่เป็นคุณค่า ของอามัลอัศซอและหรือว่าความดีงามที่เราเองเนี่ย หลายๆคนละทิ้งในสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือว่าหลายๆคนเพิกเฉยหลายๆคนหลงลืม หลายๆคนกำลังทุ่มเทอยู่กับเรื่องราวของดุนยาโดยลืมสิ่งที่ดีงามต่างๆเหล่านี้นั่นเองแต่อัลลอฮ์บอกว่าถ้าเราอยากมีความสุขบนดุนยาและอยากได้รับการตอบแทนในอาคิเราะห์ที่มันมากมายเนี่ยทุ่มเทเถิดถึงการงานที่ดีงามเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอีกสิ่งหนึ่งพี่น้อง ความดีงามจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราว่าเมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะมีสามสิ่งตามเราไป นั่นก็คืออะฮลุฮูวะมาลุฮูวะอามาลุฮู เมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยจะมีสามสิ่งตามเราไปที่กุโบร์ก็คือทรัพย์สินเราครอบครัวเราก็ตามเราไป และก็การงานที่เราปฏิบัติแต่นบีบอกฟะยัรญิอุอิสนานสองอย่างมันจะกลับมา สองอย่างมันจะกลับมาวะยัตบะฮูวาฮิดุน สองอย่างกลับมาก็คืออะฮลุฮูวะมาลุฮู ครอบครัวและก็ทรัพย์สินเนี่ยจะกลับมา ลูกหลานของเราพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาก็จะนำกลับไปใช้ แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราตามเราไปคืออามาลูฮูคือการงานของเราเท่านั้น ที่จะเป็นเพื่อนของเราในวันกิยามะห์จะเป็นเพื่อนของเราในอาลัมบัรซัก เพราะครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกกับบรรดาซอฮาบะห์เมื่อท่านนบีเนี่ยไปที่กุโบร์แห่งหนึ่ง แล้วก็ไปส่งคนที่เสียชีวิตในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเล่าให้ฟังว่าคนที่เสียชีวิตในสภาพที่ดีงามเนี่ยมุมินเนี่ยมาลาอิกะฮ์จะพาเขาขึ้นไปบนฟากฟ้า ถอดถอนวิญญาณของเขาแล้วพาขึ้นไปบนฟากฟ้าแล้วก็จะให้บรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่ รอบๆชั้นฟ้าทั้งหมดเนี่ยเรียกชื่อของคนคนนั้นด้วยกับชื่อที่ดีที่สุดบนหน้าดุนยานี้พอผ่านขึ้นไปบนชั้นฟ้าทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้บันทึกชื่อของคนคนนี้เนี่ย ไว้ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากนั้นอัลลอฮฺจะให้นำวิญญาณของเขาเนี่ยกลับมาสู่ร่างของเขาอีกครั้งหนึ่งในอาลัมบารซัก เพื่อที่จะมาสอบถามในสิ่งที่เราจะต้องถูกถามในอาลัมบารซักมาดีนุกะมันนบียุกะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราถูกถามในอาลัมบารซักเมื่อถูกถามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนที่มีอีมานจะตอบได้ และเมื่อตอบได้เสร็จแล้วเขาจะมีชีวิตโดยได้กลิ่นไอของสวนสวรรค์กุโบร์เขาจะกว้างขวางแต่นบีบอกว่าเมื่ออยู่ไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขามีความเดียวดายมีความเหงา แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มีชายคนหนึ่งเนี่ยมาหาเขา ซึ่งชายคนนี้เนี่ยนบีบอกว่าชายคนนี้มาในรูปแบบที่หน้าตาหล่อเหลา มาในรูปแบบที่มีกลิ่นหอม กลิ่นที่มาจากสวนสวรรค์และชายคนนี้ก็จะมาบอกกับคนที่อยู่ในอาลัมบารซักที่เป็นมุมินเนี่ยว่าอุบัชชิรุกะบิลลซียะซุรุกฉันเนี่ยมาบอกข่าวกับเจ้านะถึงสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เจ้ามีความสุข มาบอกข่าวกับเจ้าถึงสิ่งที่จะทำให้เจ้ามีความสุข อัลยามัลลซีกุนตะตูอัดและชายคนนี้เนี่ยก็บอกกับคนคนนั้นว่านี่คือวันที่เจ้าเองเนี่ย จะได้รับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญากับเจ้าไว้แล้ว ในอาลัมบารซักอัลลอฮฺสัญญากับเราไว้อย่างไรบ้างถ้าเราทำสิ่งที่ดีงามบนดุนยาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงตามรูปแบบท่านนบีเนี่ย เราเองจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺทั้งในอาลัมบารซักที่ดีงามและในอาคิเราะห์ชายคนนั้นบอกว่าเราจะได้รับสิ่งที่อัลลอฮฺสัญญาไว้แล้ว คนที่เสียชีวิตที่เป็นมุมินก็ถามกลับไปว่ามันอันตะและท่านคือใครล่ะที่มาหาฉัน ชายคนนั้นที่มาหาคนที่เสียชีวิตก็บอกไปว่าอานะอามาลุกะอัศซอละห์ฉันคือการงานที่ดีงามของท่านนั่นเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาอยู่เป็นเพื่อนกับบุคคลที่เขาทำสิ่งที่ดีงามเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคนที่เสียชีวิตในฐานะมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยก็จะบอกกับอัลลอฮฺว่าร็อบบิอากีมิสซาร็อบบิอากีมิสซาโอ้อัลลอฮฺโปรดทำให้กิยามะห์เนี่ยมันเกิดขึ้นเลยได้ไหมขอให้กิยามะห์เนี่ยมันเกิดขึ้นเลยได้ไหมเพื่ออะไรเพื่อเขาเองจะได้ไปรับการตอบแทนในอาคิเราะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เขาไม่ไหวที่จะรอแล้วกับการที่ตอบแทนที่มันมากมายในอาคิเราะห์นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีบอกจะเป็นเพื่อนเราในอาลัมบารซักลูกหลานของเราสิ่งที่เราสะสมทรัพย์สมบัติทั้งหมดไม่มีสิ่งใดจะมาสามารถเป็นเพื่อนเราได้ในอาลัมบารซัก นอกจากการงานที่เราทำเพื่ออัลลอฮ์ และการงานที่เราทำตรงตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้อง และอีกประการหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือการที่เราปฏิบัติสิ่งที่ดีงามเนี่ยจะทำให้เราได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือสวนสวรรค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการตอบแทน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในอัลกุรอานอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตแท้จริงบรรดาผู้ซึ่งที่พวกเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาในรุกนอีมานทั้งหมด ศรัทธาในสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ศรัทธาเนี่ยสวรรค์นรกการนี้ความดีต่างๆเนี่ยว่ามันมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอามิลุสซอลิฮาตและปฏิบัติสิ่งที่ดีงามเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงตามแบบอย่างท่านนบีวะอัคบะตูอิลาร็อบบิฮิมและพวกเขาเหล่านั้นก็ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอูลาอิกะอัศฮาบุลญันนะห์ อัลลอฮฺบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮุมฟีฮาคอลิดูน และพวกเขาจะอยู่ในสวนสวรรค์เนี่ยตลอดกาล นี่คือสิ่งที่เป็นคำสัญญา นี่คือสิ่งที่เป็นคุณค่าที่ผมเองเนี่ยไม่ได้พูดด้วยตัวเอง ที่วันนี้บรรดานักวิชาการก็ไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองแต่มันคือสิ่งที่เป็นคำพูดของผู้ที่สร้างเราทุกคนของผู้ที่สร้างดุนยานี้ของผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถามว่าถ้าเราไม่เชื่อไม่ฟังในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราเนี่ยแล้วเราจะไปเชื่อใครเราจะไปฟังใครเราจะปฏิบัติตามใครนั่นเองพี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างมากกับสิ่งที่เป็นคำนำรัสเป็นสิ่งที่เราเองในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องใคร่ครวญเพราะโลกที่เราอยู่ณตอนนี้ชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราอยู่เนี่ย มันยังเป็นโลกยังเป็นชีวิตที่เรายังมีความสามารถมีเวลาในการที่เราจะขวนขวายอัลอามันอัลซอละห์เพื่อจะไปได้รับประการต่างๆที่เราพูดคุยไป เพราะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปสู่อาลัมบัรซักไปสู่อาคิเราะห์เราไม่สามารถที่จะขอประวิงเวลาไม่สามารถที่จะขอหวนกลับมาสู่การเปลี่ยนแปลงมาสู่การปฏิบัติสิ่งใดเป็นการเพิ่มเติมได้บนหน้าดุนยานี้ นี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างมากพี่น้องฉะนั้นเนี่ยพี่น้องในท้ายคุตบะห์วันนี้เนี่ยอยากที่จะให้เราเองเนี่ยพี่น้องในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอาจจะมีความสามารถเราอาจจะมีความรู้เราอาจจะมีอีหม่านที่มันมั่นคงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่มีสิ่งใดจะสามารถช่วยเหลือเราเนี่ยพี่น้องให้เราสามารถปฏิบัติอัลอามันอัลซอละห์การงานที่ดีงามแบบนี้ได้จนกระทั่งว่าไปได้ไปได้รับการตอบแทนต่างๆนานาเหล่านั้นเนี่ยนอกจากว่าเราจะขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียววันนี้หลายๆคนพี่น้องมีความรู้หลายๆคนมีอีมานหลายๆคนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับศาสนาแต่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติสิ่งที่ดีงามเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ก็มีมากมายฉะนั้นการขอดุอาต่ออัลลอฮฺจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ขอดุอาในทุกๆท้ายของการละหมาดก่อนที่จะให้สลามนบีขอดุอาว่าอย่างไรพี่น้องอัลลอฮุมมะอาอินนีอาลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติกโอ้อัลลอฮ์โปรดช่วยเหลือฉัน ให้ฉันเองได้รำลึกถึงพระองค์ และฉันได้ขอบคุณต่อพระองค์และได้ปฏิบัติสิ่งที่ดีงามเพื่อพระองค์ นี่คือดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรียกว่ามะซูมผู้ที่ไม่มีความผิดบาปเนี่ยพี่น้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราเองเนี่ยอยู่ในฐานะไหน เราเองอยู่ในรูปแบบไหนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเองจะไม่พึ่งพาและขอความช่วยเหลือจากพระองค์ฉะนั้นก็ขอให้เราเองเนี่ยพี่น้องได้มุ่งมั่นในการอยู่บนหน้าดุนยานี้เนี่ยโดยทุ่มเทในเรื่องราวของอาคิเราะห์เป็นสำคัญไม่ใช่เรื่องราวของดุนยาดุนยาเราทุ่มเทได้แต่จะต้องให้ทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมันมาขัดขวางการที่เราจะใกล้ชิด ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองเพราะถ้าเราเองทุ่มเทเพื่ออาคิเราะห์เนี่ยเราจะได้รับการตอบแทนอย่างยิ่งใหญ่แต่ถ้าเราเองทุ่มเทเพื่อดุนยาเนี่ยดุนยามันไม่จากเราไปเราก็จากมันไปก่อนนั่นเองบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะอานีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆัฟฟารา الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกๆท่าน ฮัมดุลิลละห์ ในสิ่งที่เราเองได้รับฟังว่าแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญ ในการดำรงชีวิตของเราณดุนยานี้เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่คือการที่เราจะขวนขวายปฏิบัติสิ่งที่ดีงามเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับเราทุกคนในวันนี้เนี่ยพี่น้อง นั่นก็คือการที่เมื่อเราเองปฏิบัติสิ่งที่ดีงามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตรวจสอบและใคร่ครวญนั่นก็คือการที่เราปฏิบัติสิ่งที่ดีงามเหล่านั้นเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่าสิ่งที่ดีงามนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่สิ่งที่ดีงามที่ใครก็ตามเนี่ยจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่ดีงามไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่บนหน้าดุนยานี้เนี่ยถ้าไม่ใช่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะบอกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือว่าสิ่งนู้นเนี่ยมันคือสิ่งที่จะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์มันคือการงานที่เรียกว่าอามันอัศซอและห์เนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเชื่อเราไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติตามนอกจากว่าจะมีรูปแบบหลักฐานมาจากอัลกุรอานหรือว่าซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในอัลกุรอานนะพี่น้องอัลลซีคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามะลาอัลลอฮ์บอกว่าและเราเองเนี่ยนะครับได้สร้างความตาย และได้สร้างการมีชีวิตอยู่ขึ้นมาเนี่ยให้กับสู่เจ้าทั้งหลายและสิ่งมีชีวิตเนี่ยลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามะลา เพื่อที่จะทดสอบว่าสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยใครจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติสิ่งที่ดีงามได้มากที่สุดใครจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติสิ่งที่ดีงามได้ดีที่สุดนั่นเอง ท่านฟูดอยบินอียาเนี่ยเป็นซะลัฟท่านหนึ่งในยุค ในยุคแรกเนี่ยพี่น้อง ท่านเองเนี่ยได้บอกนะว่าอายะตรงนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอะห์ซะนุอามาลาเนี่ยการงานที่ดีเนี่ยคือการงานที่มีสองเงื่อนไขอัคลาซูฮูวะอัสวาบูฮูคือการงานที่บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการงานที่อัสวาบูฮูคือตรงตามรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าวันนี้เนี่ย แล้วก็มีคนมาถามท่าน ว่าถ้าวันนี้เนี่ยมีคนปฏิบัติสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นเรียกว่าการงานที่ดีงามอามัลซอและห์และการงานที่ดีงามเหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้มีการบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ตรงตามรูปแบบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกอย่างเลยแต่ไม่มีความบริสุทธิ์ใจอยู่ในนั้น ท่านบอกว่าการงานเหล่านั้นก็ไม่ถูกตอบรับไม่เรียกว่าอามัลอัศซอและห์ และมีคนมาถามท่านอีกว่าแล้วถ้าเกิดว่าการงานเหล่านั้นเนี่ยบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ไม่ตรงตามรูปแบบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมล่ะท่านก็บอกว่าก็ไม่เรียกว่าการงานที่ดีงามเช่นเดียวกันฉะนั้นการงานที่ดีงามคืออิคลาสุลิลลาห์บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่างที่เราทำหวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลันยุดคิลันญันนะตุ อะฮะดุนอันญันนะห์นบีบอกจะไม่มีใครเนี่ยที่จะได้เข้าสวนสวรรค์ด้วยกับการงานของเขา หมายความว่าการที่เราจะได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ว่าการงานที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าสวนสวรรค์แต่สิ่งที่จะทำให้เราได้เข้าสวนสวรรค์คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือความเมตตาของเราของพระองค์ต่างหากฉะนั้นถ้าวันนี้เราไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เราทำก็ไม่มีประโยชน์นั่นเองและเช่นเดียวกันวะอัศวาบูต้องตรงตามรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นนี่คือสองเงื่อนไขที่สำคัญพี่น้องให้เราได้พิจารณาให้เราได้ไตร่ตรองให้เราได้ใคร่ครวญว่าการดำเนินชีวิตของเราในวันนี้เนี่ยเราอาจจะทำความดีมากมายแต่ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่อยู่ในสองเงื่อนไขเพื่ออัลลอฮ์และตรงตามรูปแบบท่านนบีมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆในการที่เราจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอาคิเราะห์กล่าวอัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาวะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลลาอะลัยฮิศอลาตันวาฮิดะฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮะอัชรออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอะกะอะดาอัดดีนواجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.